ผอ.สุพรรณีบัวทอง คณะคุณครูและเพื่อนๆน้องๆที่น่ารักทุกคน สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงชลิสายวดยง เป็นพิธีกรในการแสดงของนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 ชื่อการแสดง ตอนขุนแผนฟันม่าน นักแสดงมีใครกันบ้างไปรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนากรสำเมือง อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่4/1รับบทเป็นคนภาคครับ
สวัสดีครับ หนูชื่อเด็กชายพุทธพัฒน์กำแดงอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่4/2รับบทเป็นแก้ว สวัสดีครับ หนูชื่อเด็กชายพพยา
ครับ วันนี้เราจะ
อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่4/1รับบทเป็นพี่เลี้ยงของนางวันทอง สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสัจพัฒน์รัตนา อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่4/1รับบทเป็นพี่เลี้ยงแล้วก็ม่านค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปณิตาดลงค์อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่4/1รับบทเป็นขุนช้างค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพลอยแพรลินรัศมี อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่4/1รับบทเป็นเพื่อนของลาวทองชื่อชุบบ้า
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงยาดาประวาพันธ์ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่4/2รับบทเป็นลาวทองค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนรดาใจดวงเงินอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/1รับบทเป็นแม่พิมพ์
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธัญพัฒน์เด็กอุ้ม อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รับบทเป็นจำปาค่ะ
และคนสุดท้ายดิฉัน อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/1รับบทเป็นขุนแผน เรื่องราวจะเป็นยังไงไปรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
ครับวันนี้เราจะเสนอละครพื้นบ้านให้ท่านได้ชมกันครับ ในท้องเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนขุนแผนฝันม่านเรื่องราวจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ ฉากแรกจะไปพบกับ นางพิมพ์ ซึ่งมารอคอยคนรักครับคือขุนแผนไปรบ ขุนแผนก็ไม่กลับสักทีครับต้องแต่รอรอรอเมื่อไหร่เนาะขุนแผนจะเดินทางกลับมา เป็นอะไรนะเนี่ย
เป็นหวัดจ้ะ
ไม่ใช่หมายถึงแสดงเป็นตัวอะไร
อ๋อ เป็นแม่พิมพ์
มานั่งทำอะไรอ่ะ
นั่งรอพอแผนที่ไปทำบอกว่าจะกลับมาไวไว นางวันทองของสองพานึกถึงผัวขึ้นมาร้องไห้ ไม่เคยจากกันมาก่อน จะหลับจะนอนพ่อก็เอาใจ ต้องอยู่คนเดียวใจแสบปวดนางคิดถึงผัวร้องไห้ ตอนอยู่ด้วยกันเคยเล่นซ่อนแอบเคยเล่นวัดแอปแล้วก็ส่งไลน์ต้องอยู่คนเดียวใจแสบปวด
นานๆคิดถึงผัวร้องไห้โอ๊ย แม่พิมพ์จะร้องไห้อะไรหนักหนาเนี่ยเจรจาได้แล้วจ้ะ
ก็ฉันคิดถึงพี่แผนนี่นา ดูสิไปรบทัพจับศึกตั้งนานป่านนี้ยังไม่กลับมาเลยอ่ะ
ในเวลาเดียวกันนั่นเองขุนช้างก็เดินทางมาหาแม่พิมพ์
สวัสดีขุนช้างจะขุนช้าง ช้างช้างช้างพ่อเคยช้างไอ้ขาวช้างก็ไม่เอาไม่ใช่ช้างเรียกว่าทองไอ้ที่ทองก็เรียกว่าพี่รู้ไหมพี่เขาเจ็บเสีย
น้ำจ้า
ขอบใจ
กระโถนจ้า
เราเนี่ยเป็นคนรวยที่สุดในสุพรรณแล้วเรียกง่ายๆว่ารวยเวอร์
น้ำจ้า กระโถนจ้า
อะไรมากันเยอะเลยนะ
กระโถนจ้า น้ำจ้า
ทุย ส่งไปถึงตอนนั้นหรอก เข้าเลย เอ๊ะวันนี้เราจะมาหากิน จะมาออกอุบายจะหลอกว่าขุนแผนตาย ไม่รู้อยู่หรือเปล่า เอ้ย
จ้า
อ๋อ
ขอบใจ
สวัสดี
โอ้ เอ๊ะนี่คุยกันรู้เรื่องไหมเหรอเนี่ย
มาคุยกันก่อน
ยังไม่ได้คุย
ไอ้ที่อยู่ในคงมันมีบ้านไหม
ในบ้านมันมีคนอยู่ไหม
แล้วที่มันมามันมีธุระอะไรเหรอ
จะไปรู้เหรอ
ถ้าไม่มีธุระอะไรก็กลับไปเถอะ
เชิญเลย
ขอบใจจ้า
โอ้ย
นี่จะได้คุยกันไหมเนี่ย
ไปไปลุกไปเปิดประตูให้เขาเลยไปไปเลย
ไม่เห็นมีใครเลย
เดี๋ยว สาบานได้ มา
เอาพี่ช้างเหรอ ก็มาสิ
นี่แหละ เจ็บคอ นี่แหละเราหลอกว่าคุณแผนตายจะได้เป็นเมียเรา คุณแผน
พี่แผนทำไม พี่แผนทำไม
คุณแผนอะ ตายแล้ว
นี่แกกล้าหลอกฉันเหรอ
ฉันไม่ได้หลอก
ไม่เชื่อ
จริงๆนะ ฉันมีหลักฐานนะ
หลักฐานอะไร
นี่ไงกระดูกคุณแผน
ไหนอะ
นี่
โอ้พี่แผน นางเห็นกระดูกในนักวัง
คิดถึงผัวร้องไห้โอ๊ย ไม่ต้องร้องแล้วเจรจาเลย
เอากระดูกมาเก็บก่อนนะ
แผน
เชื่อฟังนะจ๊ะ
นี่ จะบ้าเหรอพี่จ๊ะผัวฉันเพิ่งตายไม่ได้แต่งงานใหม่ได้ไง
เหตุใดจะไม่ยอมแต่ง แม่นายรักคุณพี่ออกปานชะนี้ ออกขุนท่านกับแม่นายรักกันปานจะกลืนกินเจ้าคะ รักกันแต่ไม่ยอมตกแต่งกัน เป็นไฉนหรือเจ้าคะ
นี่รู้เรื่องกันหมดเลยเหรอเนี่ย
เจ้าค่ะ
จะมีเรือนอีกไม่นาน เหตุใดจึงหัวเราะหัวใคร่เสียงดังไปถึงคุ้งน้ำข้างโน้นกระมัง
จริงเหรอคะ
คุณป้า พี่ผินพี่แย้มนี่ข้าบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าหัวเราะเสียงดัง ไม่งามเลยนะ
ดูทีหรือซัดทอดน้องเบาสองคน มันหรือจะกล้า ถ้านายไม่นำก่อน
เออเอาไอ้หนูมา มา มามามาเออ มามา ไหนไหนไอ้แผนมันก็ตายไปแล้วไอ้ช้างมันก็เหลือไอ้เด็กๆกันบ้านเลยกันบ้านสร้างเรือนหอแต่งกันเลยแม่คงแม่ครัวมาช่วยกันแต่งกันนะเราช่วยกันทำกับข้าวเออเอาละเอาละ เอางี้เข้าหอเลยเข้าหอเลยเข้าหอเลย แต่งงานกันเลยเข้าหอกันเลยโอ้ย
แม่พิมจ๋า ถ้าพี่ช้างทำอะไรแรงไปอย่าถือนะ โอ้ยแม่พิม โอ้ยช้างเจ็บ โอ้ยโอ้ย
โอ๊ย ตีกันทำไมอ่ะ
เหยียบตีน
ขอโทษค่ะ
โอ้ย โอ้ยช้างไม่ไหวแล้วโอ้ย
ในเวลาที่ขุนช้างและนางพิมมีความสุขอยู่นั้นขุนแผนก็เดินทางมาถึง
แม่พิม แม่พิมอยู่หรือเปล่า
แผน ยกทัพจากศึกก็ได้เดินทางมา
แม่พิมจ๋า แม่พิม
เดี๋ยวหยุดหยุด นี่เป็นใครเนี่ย
ขุนแผน
ขุนแผนจริงหรือเปล่าเนี่ย
ใช่แล้วสิ
ถ้าเป็นขุนแผนจริงๆต้องเสกใบมะขามให้เป็นตัวต่อได้ทำได้ไหม
ไม่ใช่ปัญหา
โชว์มา
โอ้ จะเสกใบมะขามให้เป็นตัวต่อ
ไหนตัวต่อ
รออีก10 ปี
เอ้าทำไมรอตั้ง10 ปีอะ
ไม่เคยได้ยินหรือไงล่ะ10 ปีต่อมา
ไม่ใช่เดี๋ยว
อะไรแล้วจะเข้าบ้าน
จะรีบไปไหนแล้ว
ก็จะเข้าบ้าน
ใจเย็นๆจะเข้าไปได้ไงอุ๊ยนี่ดาบฟ้าฟื้นใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ดาบฟ้าฟื้นไหนลองชักโชว์สิ
ชักโชว์
อ่ะ โอ๊ย นี่มันลมบ้าหมูเข้าหมายถึงชักดาบเออ
โอ้ไม่เอาแล้วจะเข้าบ้าน
เดี๋ยว
ทำไม
จะเข้าไปได้ยังไงเล่า
ทำไมเล่า
เข้าไปไม่ได้
ทำไม
ตอนนี้ขุนช้างกับนางพิมพ์ได้เสียกันอยู่ข้างใน
ฮะ ไอ้ช้างกับไอ้พิมพ์ได้กันอยู่ข้างใน โมโหฉุนเฉียวโมโหจนเยี่ยวแตกนะ
โอ้ย พ่อแพทย์ไม่ต้องโมโหขนาดนั้นเลอะหมดแล้วน่ะเลอะหมดแล้ว
โอ้ขอโทษ ไอ้ช้างมันทรยศ เออ พระทีละ
เดี๋ยว พ่อแผน พ่อแผนเป็นอะไร
เหยียบเยี่ยวยืน
เหยียบเยี่ยวลื่นระวังหน่อยสิเดินมาระวังหน่อย
คราทีนั้นขุนแผนแส
เอาทีเดียว
นสะอื้น
เอาทีเดียว
ยืนถือดาบฟ้ามืดบนเรือนใหญ่ ไม้จะฆ่าไอ้ขุนช้างที่ข้างใน เมื่อดาบไว้ คิดได้เลยไม่ฟัน ให้ยิ่งคิดยิ่งแค้นยิ่งเจ็บจิต หมายจะบั่นชีวิตทั้งสองนั้น แล้วจับดาบฟ้ามืดขึ้นยืนยัน คิดได้ไม่ฟัน มันตรงกลางเลยมันฟันให้มันตาย ของแม่พิมพ์ ตรงนั้นที่พี่เคยขอ ตรงนั้นที่ทำให้หวั่นไหว เมื่อดาบฟันแต่ไม่ฟัน
โอ้ย ไม่ฟันก็เลิกไปจะฟันไม่ฟัน
ต้องฟันดิช้างทำอย่างนี้ได้ไง เลยตัดสินใจฟันมันด้วยทันที
นั่นไง ป๊อกเก้าสองเด้ง ได้มันหลอกกันเลยนะ
แม่พิมพ์
จ้า อ้าวพี่แผนมาพอดีขามันขาดเลยนะ
โอ้ยขาด ยังไง มาทำอะไร
มาชวนมาติดเล่นไพ่
เล่นไพ่ เล่นไพ่แน่นะ แม่พิมพ์เอ้ยคิดว่าต้องปกป้องของไอ้ช้างไปแล้วให้เล่นไพ่นะ อะไรเนี่ย
นี่คุณ โทษนะ
อะไรเนี่ย
รู้จักบ้านพี่แผนปะ
นี่คุณเป็นใครเนี่ย
อ้าวไม่รู้จัก ลาวทองไงลาวทองเมียพี่แผน
อ๋อหาบ้านพี่แผน
เออ
ที่เหยียบอยู่ในบันไดบ้านพี่แผนจ้ะ
แล้วก็ไม่บอก หล่อจ้ะ รู้ป่าวว่าคุณ กำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ขอเบอร์ได้ปะ
ไปไหนจ๊ะ
เอาไปให้ยาย
จะตบความเลยไปนู่นเลย
ตัวอะไรอ่ะ ช้าง ช้าง มันมองยังไงก็เหมือนควาย เดี๋ยวต่อยเดี๋ยวตบ หลบมา พี่แผนโอ้ยปล่อยให้เราทองรอตั้งนาน อีดำนี่ใคร
จุดกล่าววาจาน่าเกลียดน่าชัง
น่าเกลียดน่าชังตรงไหนคะถ้าพวก
ข้าบอกให้หยุด เจ้าเป็นคนกำเริบ ไม่รู้จักกาลเทศะ วาจาพิกลพิการฟังไม่รู้ความ จิตใจหยาบกระด้างไม่มีเมตตาข้าทาสบริวาร ไม่เอาการเอางาน ขี้คร้านตัวเป็นขน ดีแต่แต่งตัวนั่งชะม้อยชายตาหน้าขาวน่ารำคาญ
กาลเกต กาลเกต กาลเกต
ชอบอ่ะ